สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบริจาคเลือดนะคะ วันนี้เป็นประสบการณ์บริจาคเลือดครั้งแรกที่อเมริกานะคะ สถานที่ที่จะมาก็คือเรียกนี่ค่ะ White Challenge Blood Donate นะคะ นี่นะคะเป็นตึกนะคะ วันนี้ อากาศก็ค่ะวันนี้ก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะพอดีว่า ได้ดูข่าวว่าคนบริจาคเลือดน้อยมากเลือดไม่พอก็เลยลงทะเบียน บริจาคเลือดไว้นะคะ วันนี้ก็ได้นัดนะคะ คือที่นี่ต้องลงทะเบียนจอง ไว้นะคะ ถึงจะได้มานะคะ เขาก็จะเปิดให้แค่วันละคนเท่านั้นเองนะคะ ไม่รู้ว่า ทำไมอาจจะเป็นเพราะว่าโควิดนะคะ No เข้ามาในห้องนะคะเขาเรียกว่า medical screening need review ก็คือว่าเป็นการชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็สอบถาม ประวัตินะคะ ครั้งแรกในการบริจาคเลือดที่นี่นะคะ ตอนนี้กำลังรอเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ นี่นะคะ ตอนแรกก็ไปเจาะนะคะ เจาะดูเลือดนะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้บริจาคเสร็จแล้วนะคะ ก็พันเอาไว้ ช่วงระหว่างที่บริจาคก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็มีให้ขนมนะคะ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ แล้วก็มีให้คู่มือให้มาอ่านนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ใช้เวลาบริจาคก็ประมาณ 20 นาทีได้นะคะ 20 นาทีนะคะ ก็ วันนี้ก็ ดีค่ะ รู้สึกดีนะคะ ที่นี่ก็แปลกจากที่ไทยอย่างหนึ่งก็คือที่ไทยก็จะมีลูกบอลให้เรากำแล้วปล่อยกำแล้วปล่อยกำแล้วปล่อยนะคะ ที่นี่เขาจะ มันจะมีเหมือนถุงน้ำร้อนนะคะ เพราะเขาบอกว่าถุงน้ำร้อนเนี่ยมันทำให้เลือดหมุนเวียนดีนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็สลับกับลูกบอล และที่สำคัญก็คือให้เรา เท้านะคะ ปลายเท้าก็คือเหมือนกับว่า ยกขึ้นยกลงอะค่ะ เอาปลายเท้ากดขึ้นกดลง เพราะว่าเพื่อจะได้ให้เลือดนะคะ มันไหลหมุนเวียนมาจากเท้าด้วยนะคะ อันนี้ที่แตกต่างจากบ้านเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดก็คือหลังจากที่เรา ตอนที่เราก่อนที่เราจะบริจาคนะคะ ก็คือลงทะเบียนตรวจสอบใช่ไหมคะ แล้วก็ตอบคำถามก็จะมีคำถามให้เราก็เกี่ยวกับประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เคยได้ยาตัวไหนอะไรแบบไหนยังไงเคยไม่สบายไหมแล้วก็ได้สัมผัสใกล้ชิดกับ ผู้ติดเชื้อ HIV โรคเอดส์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีวัดความดันนะคะ ปกตินะคะ วัดความดัน นะคะ ก็แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ ก็แค่นั้นเองนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการบริจาคเลือดนะคะ ครั้งต่อไป ก็สามารถทำนัดได้นะคะ เขาก็จะบอกว่าครั้งต่อไปเราจะบริจาคได้วันไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ